ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวแฟนเพจ นะครับแล้วก็ชาว YouTube นะครับมื้อนี้เขาจะมาใส่ตุ้มกุ้งนะครับ นะไปเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไงครับพี่น้องไป นี่นะครับกำลังฉีดใส่นะครับ
ตุ่มไปใส่ทางกิน
อันนี้ก็คือตุ่มกวดนะครับลุงกำลังลงไปใส่ นะครับ นี่นะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับ นะ นะครับหากินแบบ ง่ายๆนะครับแบบอีสานอีสานนี่แหละพี่น้องอยากกินนั่นกับ
ก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อนะครับขอเป็น กำลังใจให้นะครับกับ พี่น้องชาวอีสานพลัดถิ่นนะครับ หากินต่างประเทศ นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเอาเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สามสิบสี่สิบบังอยู่ได้ได้ฮอด สองสามโลบ่ตา
ได้อยู่
เฮ้ยแล้วแต่มันจะเข้าบ่เข้าบ่
แม่น
อืม
กันถือน้องมัน
มันก็ขึ้นอยู่น้ำหนองคือคือกัดนะครับพี่น้องใส่กุ้งนะครับกุ้ง สาใดมีบ่มีนะครับอันนี้เขาไม่ได้ไปใส่สาผู้อื่นนะครับเขาใส่สาเจ้าของนะครับผู้นะครับเท่านั้น ตุ้มตัวนี้ก็จะไปใส่ทั้งนั้นนะครับลุงนะว่านะครับ นี่ครับลุงมันกำลังไปใส่อันนี้ก็คือตุ่ม นะครับวิธีการใส่นะครับให้ตัวนั่นนะครับพี่น้องให้มันมุดลงไป ให้มันจมนะครับ ใส่เขาบ่ต้องไปใส่ลึกนะครับนะแล้วมาพี่น้อง อืม นี่นะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับ หอยจูบหลายสันพี่น้องลุงละว่านะครับนี่ครับใส่ก็บ่ต้องใส่ลงเลิกหลายนะครับใส่ก็ใส่พอประมาณนะครับ เอาอีกสองหลังสุดท้ายนะครับเฮามาลุ้นกัน นะครับมื้ออื่น นะครับตอนมายามนะครับเฮามาลุ้นกันว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้อง พ้อกันตอนมายามมากู้นะครับ มาแล้วครับพี่น้องมายามยามมื้อเช้ากันนะครับว่าสิเป็นจังไดสิหมานบ่หมานนะครับมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วหนึ่งแต้ม เขาอยู่ครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวน้อยๆทีมงานว่าซ้ำสิก้อยนี่พอได้กินอยู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง นะครับนี่ครับอากาศยามมื้อเช้านะครับจะมีหมอกนะครับนี่ครับอีสานบ้านเฮานะครับ อากาศเย็นร่มรื่นนะครับ อ๋อหลังสองก็พอได้เข่ามาอยู่นะครับ เอาไปรุ่นกันตุ่มเขียวยุบฟังนั่นนะครับ นะครับมาลุ้นกัน นะครับตุ่มเขียวหมานบ่หมาน
ทางนี้ มัน
โอ้ยบ่ค่อยเข่า
มีตุ่มมันเข้าตุ่มบ่หือ
โอ้ตุ่มก็ได้พอพอได้ก้อยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะไปรุ่นกันตอนที่ นะครับอันนี้มันบ่เห็นดอกพี่น้องเลย นะครับพี่น้องเราจังไปรุ่นกัน ตอนที่นะครับ ว่าสิหมานบ่หมานสิพอก้อยบ่พอก้อยเราจังไปรุ่นกัน ตอนที่นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับสองอัน
บังมันเห็นมันเห็น มันนั่น แต่ว่า ตกงาม
เอามาลุ้นในตุ่มกันครับพี่น้อง โอ้
แม่
นี่ครับอีสานบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กิน นะครับ ตุ่มที่สองผ่านไป เอามาดูตุ่มสุดท้ายนะครับ
ว่านน่ะ
ว่าโอเคครับนี่แหละครับ
แค่สามตุ่ม
พอสามตุ่มพอได้ก้อยกับก้อยอิ่ม
อืม
อิ่มหลายคนอยู่นะครับ แล้วผมจะ อัปเดตเป็น ภาพนิ่งให้เบิ้งนะครับตอนก้อยนะครับอาจจะไม่ได้อัดวิดีโอ นะครับจังไดเฮามาลุ้นกันแล้วยังไงได้มีเวลาเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้พี่พี่น้องได้เบิ้งกันตอนเฮ็ด นะครับว่าก้อยกุ้งเต้นนี่ เฮ็ดจังไดนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ เฮาไปพ้อกันตอนก้อย นะครับ